แต่แล้วฝันเห็นฉลากนะครับ มีคำทำนายฝันว่าอย่างนี้นะครับบอกว่าสิ่งของใดนะครับ ที่มีเจ้าของย่อมมีฉลากระบุไว้ถึงผู้เป็นเจ้าของสิ่งนั้นนะครับเช่นความรักก็เช่นกันนะครับ ให้ระวังความรักที่คิดว่าสดใสแท้จริงแล้ว เป็นความรัก ที่มีเจ้าของซ่อนอยู่นะครับ และนำพาซึ่งความทุกข์ใจจากการแข่งแย่งสิ่งดีสิ่งเด่นกันนะครับ ส่วนเลขมงคลเขาบอกว่า หากมีชู้แล้วฝันเช่นนี้นะครับ ให้เลิกเสี่ยงโชคไปเลย เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านไม่ให้ลาภแก่ผู้ผิดศีลนะครับ ก็ ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อยู่กับใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดเป็นขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับด้วยละครับผมอาจารย์จีรพัฒน์จิรกรหมอดูมิทินี่ สวัสดีครับ